ต่อจากนี้ไปตั้งใจฟังพระเจ้าแสดงพระธรรมเทศนานะครับ ลัมมาจะโลกาธิปติสามปฏิกะอัญชลีอนันยุลังนยาจภา สันติหะกตาปรัญชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุตัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อาจานิพพินยติทุกเข เอสะปะโควิสุทธิยา ติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอนิจจกถา ว่าด้วยความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี เห็น ในวันธรรมสวนะ ตามสมควรแก่กาล เวลาสืบต่อไป วันนี้ก็ ขอความ สุขสวัสดี จงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้เป็นวัน ลอยกระทง เป็นเดือน 12ก็เป็นวันบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่ง ในคัมภีร์จารึกไว้5 รอย ก็มีสุวรรณมารเก สุวรรณปปเต สุมนกูเต โยนกปุเร แล้วก็นำมทานนัตยา คือผู้เรียกว่าทั้ง5รอยพระบาทนี้ เป็นรอยพระบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ประทับไว้ให้เราได้บูชา โดยเฉพาะรอยที่5นำมทานาที แม่น้ำนำมทานาทีนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ที่อินเดียก็ดูแล้วก็ไม่มี แต่ว่าไปปรากฏอยู่ที่ ชายแดนของบังกลาเทศ ติดกับพม่า จังหวัดมะกวยของพม่าครับ เรียกว่ามีแม่น้ำนำมาทานาที แล้วข้างบนก็ เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมู่บ้านนั้นเรียกว่าหมู่บ้าน นำมาทานาที ก็เรียกว่า มี หลักฐานปรากฏ ทั้งในด้านคัมภีร์ แล้วก็ทั้งในด้าน ความ เป็นจริง แต่เหนืออื่นใดนั้น เราจะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์บอกว่า ให้เราบูชา ด้วยการปฏิบัติธรรม ตามสมควรแก่ธรรม ธรรมานุธรรมปฏิปติ ถ้าบูชาด้วยสิ่งของ ก็เหมาะสมสำหรับฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย แต่ว่าถ้าเป็นพระเนี่ยก็ เป็นนักบวชเป็นสามเณรเป็นชีเป็น ภิกขุณีทั้งหลาย ก็บูชาด้วย ธรรมะ ปฏิบัติ ซึ่งการบูชาด้วยธรรมะปฏิบัตินั้นพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ แล้วก็เป็นการบูชา อันสูงสุด แล้วการบูชาเพื่ออะไรก็บูชาเพื่อที่จะให้ถึง แก่นธรรมแก่นสาระในทางพระพุทธศาสนา ทั้งในด้านมรรคผลนิพพานฌานอภิญญา เหล่านั้นเรียกว่าแก่นธรรม เมื่อเรายังไม่ได้ ยังไม่ถึง มาตั้งความปรารถนาการ นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ ทำบุญอะไรก็นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ ขอจงเป็นปัจจัยให้เราได้พระนิพพาน ซึ่งถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ก็ตอบว่า เป็นไปไม่ได้ ที่เราปรารถนาอยากจะได้พระนิพพานนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ เหมือนเราป่วยไม่สบาย เอายามาแล้วก็ ไม่ได้รับประทาน นั่งไว้ก็นั่งกราบไหว้ยาก็ขอให้หายป่วยด้วยเถิด ไม่กินยาสักที ก็รับรองว่า ไม่หายป่วย ฉันใดก็ฉันนั้น ธรรมะในทางพระพุทธศาสนา คนที่ปรารถนาบอกว่านิพพานัสสะปัจจโยโหตุ แสดงว่าคนนั้นเป็นคน น่าสงสาร เป็นคนอนาถายังไม่ได้ที่พึ่งในพระพุทธศาสนา แต่คนที่เขาได้ที่พึ่งได้นิพพาน เป็นอารมณ์แล้ว คนเหล่านั้นเขาก็ไม่ปรารถนาพระนิพพานเพราะว่า เมื่อครั้งใดนิพพานก็มา ในจิตในใจ นิพพานมีอยู่ทุกที่เพราะว่าในใจเขามี แต่ว่าถ้าเรามองไม่เห็นนิพพาน ก็แสดงว่าใจเราไม่มีพระนิพพาน มองไปที่ไหนก็ไม่มีพระนิพพาน ซึ่งคาถาในทางพระพุทธศาสนาแต่ละคาถา ก็แสดงถึงพระนิพพานทั้งนั้นเลย ถ้าคนมีสติปัญญา ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญา ไม่ต้อง เรียกว่า ฟังอะไรมากแค่คาถาเดียว ก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้ อย่างสมัยก่อนพระสารีบุตรก็ฟังแค่ เยธัมมาเหตุปปวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน เรียกว่าบรรลุง่ายๆเพราะเขามีสติปัญญา แต่เราฟัง เราทำไมไม่บรรลุ ก็เราไม่มีสติปัญญา ถ้าใครเชื่อว่าเรามีสติปัญญาก็ลองฟังคาถานี้ ที่อาตมาได้ยกเป็นนิเกปบทไว้ เบื้องต้น ซึ่ง จะอาศัยในของ โมกุสยาดอ อรหันตาพยาจี้ ของชาวพม่านะ ซึ่งท่านได้อธิบายไว้ เป็นคาถาที่ ถ้าใครเข้าใจมีสติปัญญาก็สามารถถึงที่สุดทุกข์ได้ เป็นคาถาที่มีในธรรมบทอยู่แล้ว สัพเพสังขารา อนิจจา แต่ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวง อนิจจา ไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นธรรมดา คือคาถาบทนี้ ถ้าใครฟังบทนี้ก็จะรู้แล้วอ๋อ อนิจจา สังขาราอนิจจา ยะถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญา เห็นด้วยปัญญาว่ามันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา อาถานิพพินทติทุกเข เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ เอสะมัคโควิสุทธิยา นั่นแหละเป็นหนทางแห่งความบริสุทธิ์ มันลึกซึ้งมากเลยนะ ถ้าคนมีปัญญาฟังก็ทะลุไปแล้ว นะ ทะลุไปถึงไหน คือเราต้องอธิบาย คือคาถานี้พระพุทธองค์ทรงแสดงถึงญาณสามประการ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ไม่เที่ยงคือมีความเกิดมีความดับมีความเกิดมีความตายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดดับเกิดดับ ญาณอันนี้เขาเรียกว่ายถาภูตญาณ ถ้าใครเห็น สังขารก็คือกายเราเนี่ยใจเราเนี่ย มันไม่เที่ยงมันคิดอะไรใจเนี่ยมันก็ดับไป กายเกิดขึ้นมาเป็นลูกใคร พอถึงเวลามันก็ตายไป แม้ในขณะปัจจุบันมันก็เกิดตายเกิดตายเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในขณะปัจจุบันอย่างอยู่แล้ว เมื่อเห็นด้วยปัญญาพินิจตระหนักลงไป ก็จะได้ญาณตัวแรกเขาเรียกว่า ยะถาภูตญาณทัศนญาณ ญาณแรกเกิดขึ้นมาแล้ว พอญาณแรกเกิดขึ้นมา ทำไมญาณแรกถึงเกิดขึ้นมา ก็เพราะว่ารู้ตามความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือสัจจะรู้สัจจะนั่นเอง พอสัจจะยะถาปัญญายปัสสติเห็นด้วย ปัญญาอันชอบ ปัญญาอันชอบคืออะไร ก็คือ มรรคมีองค์แปด ปัญญาอันชอบ เข้าใจอย่างถูกต้องมีความเกิดมีความตายมีความเกิดมีความดับ สติปัญญาทำงานไม่สงสัยเลย เป็นธรรมดา อันนี้องค์มรรคเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าสติปัญญาเกิดขึ้นมา อาถนิพพินทติทุกเข เมื่อนั้น ย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ก็จะเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายในจิตวิญญาณ ทั้งของตนของผู้อื่น ตัวเบื่อหน่ายนี้เขาเรียกว่า นิพพิทาญาณ นิพพิทาญาณเกิดขึ้นมาแล้ว เบื่อหน่าย ทุกอย่างอ่ะถ้าเราจะพ้นจากมันเราต้องเบื่อหน่ายมัน ไม่ใช่เป็นหลงรักหลงอะไรหลงใคร่หลงตัณหาหลง โกรธหลงอาฆาตหลงพยาบาทลุ่มหลงงมงาย หลงเกลียดหลงกลัวอยู่ใน สังขาร มันก็ไม่เบื่อหน่ายสักที ถ้าเราเบื่อหน่ายแล้วมันโอ้พอแล้ว พอพอพอ ต่อสังขารร่างกาย ต่อจิตวิญญาณทั้งหลาย ทั้งของตนของผู้อื่น เมื่อนั้นนิพพิทาญาณก็จะเกิดขึ้นมา จำเอาไว้นะ ญาณแรกก็คือยถาภูตญาณ ญาณที่สองก็คือนิพพิทาญาณ เอสะมัคโควิสุทธิยา นั่นแหละเป็นหนทางแห่งความบริสุทธิ์ อันนี้ก็เป็นอีกญาณหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นมรรคญาณ มรรคญาณ มรรคเกิดขึ้นมาแล้ว มรรคเห็นอะไรวิสุทธิยา วิสุทธิเมธี มีปัญญาในความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ของจิตใจที่บริสุทธิ์สะอาดสว่างสงบร่มเย็นเป็นสุข ทุกข์ดับไปทั้งหมดแล้วเหลือแต่สุขล้วนๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมรรคญาณเกิดขึ้นมา พอมรรคญาณเกิดขึ้น ก็เรียกว่า ผลญาณปัจจเวกขณญาณก็เกิดตามมาเพราะว่า มันอยู่ในมรรคจิตวิถีเดียวกัน มรรควิถีเดียวกัน เพราะฉะนั้นคาถานี้ถ้าใครฟังจบนี่ก็สำเร็จ มรรคโค ได้ทั้งโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรค อรหัตมรรควิสุทธิยามีความบริสุทธิ์เป็นอารมณ์ เขาเรียกว่าสำเร็จเลย ถึงที่สุดคือเป็นพระอรหันต์ เพราะว่า อรหัตมรรคเกิดก็วิสุทธิยา ของอรหัตมรรค เนี่ยเรียกว่าแค่ญาณสามญาณ ถ้าคนมีสติปัญญาฟังเนี่ยก็อ๋อ สำเร็จไปแล้ว สำเร็จเป็นอริยบุคคล มีนิพพานเป็นอารมณ์มีความบริสุทธิ์เป็นอารมณ์ ไม่ใช่ปุถุชนอีกต่อไป แต่ว่าเอิบอาบอิ่มเอมปิติสุข ในพระนิพพาน มีพระนิพพานอันบริสุทธิ์เป็นอารมณ์ ถ้าคนมีปัญญาก็จะเข้าถึงแค่ฟังแค่คาถาเดียวก็ถึงแล้วพระนิพพาน แต่ว่าพระสารีบุตรเนี่ยท่านนำมาจำแนกในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค มาจำแนกไว้ถึงญาณ16ญาณเลย ญาณ16ญาณ บางครั้งก็ วิปัสสนาญาณ10แต่พระพุทธองค์แสดงแค่ญาณ3ญาณ แต่พระสารีบุตรท่านมาแสดง16ญาณ เริ่มตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณ ปัจจยปริคหญาณสัมมสนญาณ อุทยปยญาณภังคญาณ พยญาณอาทีนวญาณ7ญาณ นะ มาถึงนิพพิทาญาณ ท่านแสดงไขไปถึง7ญาณ แต่พระพุทธองค์ทรงแสดงแค่ นิพพิทาญาณ ที่7 ญาณพระสารีบุตรพระพุทธองค์เอามาแสดงเป็นนิพพิทาญาณ ญาณก่อนต้นๆแสดงเป็น ยถาภูตญาณ คือรู้เห็นตามความเป็นจริง พอเห็นตามความเป็นจริงก็เป็นสัจจะแล้ว สัจจะ พอเป็นสัจจะ สิ่งที่เห็นก็คือสติปัญญาองค์มรรคเห็นสัจจะ องค์มรรคก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ ทุกขสัจสมุทัยสัจก็ดับก็เหลือแต่ นิโรธสัจมรรคสัจ ตั้งแต่นิพพิทาญาณไปจนถึงมรรคญาณพระสารีบุตรก็แสดงไปอีกเป็น8 ญาณ เป็น นิพพิทาญาณ มุญจิตุกรรมยตาญาณปฏิสังขายญาณ สังขารุเปกขาญาณ ปริกรรมญาณ อุปจารอนุโลมโคตรภูมรรคญาณ เป็น8 ญาณ พอมรรคญาณเกิดผลญาณ ปัจจเวกขณญาณก็เกิดตามมาก็เป็นญาณ16เรียกว่าแสดงไขโดยพิสดารท่านมีปัญญามาก แต่พระพุทธองค์ทรงแสดง ไม่ต้องมีปัญญามากเท่าไหร่มีปัญญา ขนาดกลางๆได้3 ญาณคือยถาภูตญาณ นิพพิทาญาณ มรรคญาณ ก็จะเป็นพระอริยบุคคลแล้ว นะ มีนิพพานเป็นอารมณ์ นิพพานคืออะไร นิพพานก็คือความบริสุทธิ์สงบแห่งจิตใจ พอน้อมเอานิพพานเป็นอารมณ์ได้ ก็ไม่ต้องปรารถนาพระนิพพานแหละทำบุญก็ไม่ต้องนิพพานนะสัพปัจจโยโหตุ ขอจงเป็นปัจจัยพระนิพพานเพราะว่า นึกครั้งใดนิพพานก็อยู่ในใจอยู่แล้ว มีนิพพานเป็นอารมณ์อยู่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่า เป็นผู้เข้าถึงพระพุทธศาสนาแล้วเข้าถึงแก่นธรรม เข้าถึงสาระในทางพระพุทธศาสนา ทุกดับไปทั้งสิ้น เวลาได้ อารมณ์ที่เป็นโลกมา น่ายินดีเราก็ไม่ยินดีเพราะว่าถ้าปุถุชนก็จะยินดีไปตามอารมณ์ที่ได้มา ได้ลาภยศสรรเสริญสุขก็ยินดี เสริมลาภเสริมยศนินทาทุกข์ก็จะยินร้าย ได้รับอารมณ์ที่ชวนให้โกรธ ไม่พอใจก็จะประทุษร้าย แต่ถ้าเป็นอริยะแล้วก็ท่านก็จะมีสติปัญญา ในการสลาย อารมณ์ที่เป็นโลภะอารมณ์ที่เป็นโทสะ ได้อารมณ์ที่เป็นโมหะมาท่านก็ไม่เป็นโมหะ ต้องกลายเป็นสติปัญญากลายเป็นพระนิพพาน ถึงที่สุดของทุกหมวดทุกประการ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ เข้าใจ คำสอนในพระพุทธศาสนาได้ อย่างถึงแก่น อย่างถึงหลักธรรม ยิ่งปัจจุบันนี้ โลกของการศึกษาเนี่ย ไร้พรมแดน เราก็จะเห็นว่าอยากจะรู้ ธรรมะข้อไหนก็ไป ศึกษาปฏิบัติ ได้ง่ายๆแค่คลิกมันเข้ามาแล้ว เรียกว่าสามารถศึกษาได้ไม่จำกัด เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าถึง หลักธรรม ผู้เข้าถึง ยถาภูตญาณ นิพพิทาญาณมรรคญาณ ผลญาณปัจเจเวคขณญาณมีนิพพานเป็นอารมณ์ หาได้ง่าย ยิ่งกว่าสมัยเก่ามากเลยเพราะว่าโลกทุกวันนี้ มันทันสมัย ธรรมะก็หาฟังง่าย ถ้าว่าใจไม่มีโลภโกรธหลงมากเกินไปที่ลุ่มหลงอยู่ใน อารมณ์สนุกสนานบันเทิง บางคนก็มัวเมาทั้ง ลอยกระทงก็วันเมาของเราแล้ว นะ เฉลิมฉลอง ย้อมจิตใจให้มัน มัวเมาต่อไปอีก ต่อสังสารวัฏที่ไม่จบไม่สิ้น อันนี้ก็เรียกว่า เป็น ผู้ที่เป็นปัทปรมะ อยู่ เรียกว่าใต้ธรรมะ สอนยังไงก็ไม่รู้เรื่อง นะพระพุทธเจ้าก็โปรดไม่ได้ เมื่อเราได้ฟังแล้ว เราก็เข้าใจสามญาณ สามญาณ ยถาภูตญาณ นิพพิทาญาณ มรรคญาณ นะ พอเข้าใจก็วิสุทธิญาณมีความบริสุทธิ์ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ พอเห็นพระนิพพานก็ ไม่ใช่ปุถุชนแล้วนะ ถ้าใครยังไม่เห็นพระนิพพานก็เป็นปุถุชนต่อไป พอปรารถนาต่อไป พระนิพพานปรารถนาต่อไป แต่เป็นการปรารถนาที่ไม่ได้มาหรอกเพราะว่าไม่ได้ภาวนา นั่งปรารถนา ทำบุญแล้วก็ปรารถนา เหมือนคนนั่งกราบไหว้ยา มันก็ ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมา กับโลกนั้นๆ ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันถ้าไม่มีภาวนา ไม่มีความเข้าใจสัมมาทิฏฐิไม่มีองค์มรรค หาไปถึงนิพพานหาไม่เจออาจารย์ไหนดีๆไปหาก็ไม่เจอ เพราะอะไร เพราะใจเราไม่มีพระนิพพาน ถึงเจอหลวงปู่โลกอุดร ฟังธรรมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าใจเรามันไม่มีธรรม ที่จะให้เข้าใจ อันนี้ก็ เป็นการ ที่ เรียกว่าคาถาสั้นๆแต่ว่าถ้าใครมีสติปัญญาเพียงพอก็จะพอละ อย่างพระเจ้าอโศกได้ยิน เนโคสามเณรบอกพระเณร กล่าวธรรมสักบทให้โยมฟังนี่ เนโคสามเณรก็กล่าวว่า อัปมาโทอมตังปะทังปมาโทมัจจุโนปะทัง อัปมัตตานะมยันติเยปมัตตายะถามตาก็บอกพอพอพอ พอแล้วพระเณร แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เนี่ยเขาเรียกว่าคนมีสติปัญญา ฟังแค่คาถาเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าทุกคาถาเนี่ยมันเชื่อมด้วยมรรคผลนิพพาน ทั้งนั้นแหละ ในพระพุทธศาสนา เว้นแต่คนที่ เรียกว่า ไม่มีสติปัญญาเพียงพอ ทางแก้ของผู้นั้นก็คือหนึ่ง ศึกษาให้มากเรียนรู้ให้มากฟังให้มาก สอบถามให้มาก ถ้าอยากจะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ถ้ายังไม่ได้ก็ ภาวนาให้มาก พอพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วพูดครั้งใดนิพพานก็เป็นอารมณ์ คิดครั้งใดนิพพานก็เป็นอารมณ์ เวลาจะตายก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ พอนิพพานเป็นอารมณ์เขาเรียกว่า นั่นแหละ เป็นที่สุดของทุกข์แล้ว ถึงที่สุดทุกข์ ถึงที่สุดทุกข์ก็เรียกว่า เป็นอริยบุคคล ในพระพุทธศาสนา ตายไปก็ แค่เป็นชั้นแรกก็ไม่ไปอบาย อบายทุกติวินิบาตนรกไม่ไปแล้วปิดประตูอบาย ไปแต่มนุษย์ไปแต่สวรรค์ แล้วก็ไปแต่พระนิพพาน อันนี้ก็ฝากไว้ให้เราได้รู้ว่าวันนี้แหละ เป็นวันลอยกระทงเป็นวันที่ เราน้อมใจน้อมธรรม น้อมพระนิพพานบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็จะ สาธุสาธุสาธุ ให้กับเรา ในธรรมที่เราเข้าถึงแล้ว ในธรรมที่เราเห็นแล้วในธรรมที่เรา เข้าใจแล้ว ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ อันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ภิกษุสงฆ์องค์สามเณรก็ ฉัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท้ายสุดก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ด้วยอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงรวมกันเป็นเดชะพลวะปัจจัย อำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงมีสติที่ตั้งมั่นปัญญาที่ตั้งมั่น รู้เห็น สังขารนี้ตามความเป็นจริง เข้าสู่มรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคน เทศนาโวหารที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมา ในอนิจจกถาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็ดีด้วยประกาศฉะนี้